สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ผมชุดผสมนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่สารัวหลังนะครับ สารัวหลัง นะครับ พี่ๆน่าจะจำที่ผมเคยเล่าให้ฟังได้นะครับ ผม ที่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดที่ตีแรงตีเข้านะครับ ที่ผมเอา ชุดน้องรุ่นห้าเดือนมานะครับ ผมทีนี้ผมอดใจไม่ไหว ผมก็เลยไปนำชุดพี่มาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับศีสานะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ผมลูกสาวซอมบี้นะครับ ตอนแรกอ่ะมันมีพี่ทักเข้ามาถามซื้ออยู่นะครับ ว่าลูกสาวซอมบี้ทีนี้ อ่าพี่เขาน่าจะยังไม่พร้อมนะครับ ทีนี้ตอนแรกว่าจะขายนะครับ อันนี้ไม่ได้แบ่งแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะมาทำชุดนี้ให้นะครับ พี่ๆนะครับ รับประกันเรื่อง ตีหลังเชิงชนดีนะครับ มีลูกสาวซอมบี้ครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ สวย สวยสุดๆนะครับ รับประกันออกสีสาแน่นอนเลยชุดนี้นะครับ ชุดนี้ออกแน่นอนนะครับ สีสานะครับ นี่เจ้าสาโซโล่นะครับ ตัวนี้จะตีตีแรงตีเข้าตีดีตีเชิงได้ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ มันเป็นสาสาแบบเป็นสาพม่าเลยนะครับ สวยนะครับ สีสวยมากนะครับ ตัวนี้นี่โหหัวกลางหลังนะครับ พวกนี้หัวกลางหลังเลยนะครับ แล้วก็ เอามาเข้ากับลูกสาวซอมบี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะแบ่งนะครับ แต่ว่า ไก่ พร้อมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมน่าจะไม่ได้แบ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมผสมก่อนนะครับ อยากได้เหมือนกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบชุดนี้นะครับ รอเลยนะครับ ผม ชุดนี้ชุดได้เล่นนะครับ ชุดนี้ชุดได้เล่น ชุดนี้ชุดได้เล่นเลยนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ไม่นานครับผม เราได้เห็นกันแล้วครับ สวยมากนะครับ ชุดนี้สวย สวยเลยนะครับ กระดูกโครงสร้างนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ สานี้กระดูกดีมากนะครับ สองแปดนะครับ กระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่ นี่ซอมบี้ซอมบี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ซอมบี้ไม่ต้องห่วงหายห่วงนะครับ แม่แม่ของแม่นี้นะครับแม่ของแม่นี้นะครับผมคู่เกิดสี่หมื่นเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับผมชุด ชุดนี้เดี๋ยว จะบรรเลงนะครับ น่าจะอีกสักสองสามวันเดี๋ยวจะผสมเลยนะครับอีกสองสามวันจะผสมครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับผมช่วยติดตามด้วยนะครับ ชุดสาโซโร่นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ